สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของอีหลาน้อยนะคะ ของพ่อโจนะคะเว้าร่วมกันไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เฮาได้ ติดตามตามติดชีวิตนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องติดตาม ชีวิตของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวสารต่างๆนะคะ พี่น้องก็ล้วนแล้วแต่ถือว่า เว้ากันมาเง่าๆหลายเรื่องหลายเล่านะคะ พี่น้องย้อนเบิ่งคลิปที่แอดเพ่นลงไป ที่ผ่านๆมาก็แล้วกันนะคะ พี่น้องเพราะว่าจะเป็นหลายๆประเด็นนะคะ พี่น้องและแน่นอนที่สุดก็คือตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะคะพ่อกับลูกพักผ่อนคนละประเทศนะคะ พี่น้องผู้พ่อไปฮ่องกงนะคะ พี่น้องส่วนลูกก็อยู่เมืองไทยนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นการพักผ่อนตามอัธยาศัยกันแล้วกันนะคะ พี่น้อง และแน่นอนที่สุดก็คือพ่อนะคะและทีมอีกประมาณสามสิบกว่าชีวิตนะคะ พี่น้องได้เดินทางไปพักผ่อนที่ฮ่องกงนะคะคงจะเป็นการเรียกร้องของแฟนๆทางพุ่นน้ำแน่นะคะหรือการสิไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยได้ไปขอไปกล่าวไว้หรือประมาณนั้นหรือว่าจะไปขอไม่นะคะถือว่าทางฮ่องกงเพิ่นจะเป็นสายมูนะคะพี่น้องตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการ ไปมีโอกาสได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วกันนะคะสำหรับบอสโจหรือพ่อโจนะคะส่วนอีหลาน้อยเองนะคะพี่น้องอยู่ทางพี่กะคาดการณ์ว่าน่าจะ ไหว้พระนะคะครบเก้าวัดประมาณนั้นนะคะค่ะบ่ได้นับน้ำลูกนะคะพี่น้องลูกพาไปไสก็ไปนะคะพี่น้องส่วนพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คือมักผู้ใดก็ไปเที่ยวน้ำผู้นั้นนะคะพี่น้องเออมักบอสโจก็ไปเที่ยวกับบอสโจ FC อ่านางเอกอ๋อมแอม FC พี่แม่น FC พี่เข็มแต่ละผู้ละคนนะคะพี่น้องผู้ใดไปเที่ยวใส่น้ำซองเบิงมดนั่นหมายความว่าได้ไปเที่ยวน้ำเพิ่นแม่นบ่พี่น้องนะคะส่วนนี่ลาน้อยก็ไปเที่ยวเบิงวัดเบิงว่ากราบไหว้วัดนั่นวัดนี่ก็ได้เห็นน้ำลูกนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าแต่ละมือแต่ละเว้นนี่บอกว่าอยากไปเที่ยวใส่นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC นำไปเที่ยวน้ำเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าการปิดฤดูกาลนี่มันเป็นเรื่องเล่าของการว่าง ว่างจากการขึ้นเวทีแม่นบ่ล่ะพี่น้องไปไสจังใดก็สิทายมาให้เบิ่งก็ดีแล้วนะคะพี่น้องหายคิดถึงนะคะเอาว่าพ่อได้หายคิดถึงกันแน่แต่แน่นอนที่สุดความคิดฮอดคิดถึงการคิดถึงบนหน้าเวทีนี่มันจัดหนักอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้องเออคันคิดถึงหน้าเวทีก็ไปย้อนเบิ่งของเก่าพี่น้องเอ้ยจักแม่นแนวใดนะคะ นี่ล่ะเขาเอิ่นว่าความคิดถึงนะคะสำหรับคลิปนี้แอดเพียนเองก็สิเว้าเรื่องของความคิดฮอดคิดถึงนั่นล่ะนะคะผู้ใดคิดฮอดผู้ใดแน่จังใดแบบใดนะคะอยากจะเป็นอยากให้ไป ตรงใดกันไปฮ่องกงสิไปตรงนั่นตรงนี้บอกกับพูดคุยนะคะให้บอกว่าคอมเมนต์เข้ามาห้าเทื่อบอดจูเพิ่นเข้ามารับชมนำเพิ่นก็สิได้รู้เด้แม่นบ่ล่ะว่าโอ้ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้ไปมองนั่นมองนี่ตัวละเนาะจังใดแบบใดนะคะฉะนั้นแล้วก็คือแม่นเพิ่นบ่ได้แพลนไว้เพิ่นอาจจะอยู่ใกล้เพิ่นอาจจะแวะเวียนไปก็ได้แม่นบ่ล่ะคะเช่นเดียวกันกับอีหลาน้อยไปวัดนั่นวัดนี่อยู่ใกล้มองใดแล้วนะคะพี่น้องก็ทักทายเขามาพูดคุยกันว่าอีหลาน้อยอยู่ใกล้มองนั่นแล้วตัวนี่อยู่ใกล้มองนี่แล้วตัวนั่นนะคะพี่น้องก็ให้ลูกไปนะคะ ให้ลูก ไปนำให้ลูกได้มีโอกาสได้แวะเวียนมองที่อยู่ใกล้ๆกันกันแล้วกันนะคะถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่ ได้พูดคุยกันนะคะ และที่สำคัญก็คืออีหลาน้อยบ่ เฮ็ดให้หายจาก ภาพให้ความหายจากความ อ่าทรงจำของพ่อพ่อแม่แม่อยู่แล้วนะคะจังใดเสียก็ยังคงอยู่ในใจของพ่อพ่อแม่แม่เสมอนะคะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอวันเกิดนะคะพี่น้อง วันเกิดของลูกสาวนี่เองนะคะ นะคะพี่น้องเมื่อวานนี้อีหลาน้อยก็ไปวัดถ้ำผาแด่นสกลนครเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเลาะเที่ยวอยู่ในสกลนครนะคะพี่น้องเพราะว่าเป็นบ้านของแม่หน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสุขนะคะความสุขทางใจพร้อมเด้พี่น้องไปไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวของอีหลาน้อย นะคะไปพบกับบรรยากาศ นะคะโอ้บอกเลยว่าวิวทิวทัศน์นะพ่อพ่อเอกนี่สุดยอดนะคะพี่น้อง จังใดอย่างน้อยๆก็เฮ็ดให้เฮาได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะแนวเฮาบ่ทันได้ไปเห็นจักเทื่อเฮาก็ได้เห็นเฮาก็มีความสุขนำนะคะลูกอยู่ไสก็อยากอยู่หันนำเนาะพี่น้องเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็เลยนะคะส่วนพ่อโจก็บ่ได้หมายความว่าได้ถิ่มได้ปาแล้วดอกเล่าลงอีหยังมากก็ไปเบิ่งเราคือเก่า จังแม่นแนวใดเนาะเฮาเป็นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะบอกได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ใสจังใดแบบใดนะคะพี่น้องจัดหนักจัดเต็มอีหลีพ่อพ่อแม่แม่เอาจังสั่นละเด้อพี่น้องเด้อฝากความคิดฮอดคิดถึงนะคะท่านใดคิดถึงผู้ใดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องใต้คลิปนี้นะคะพี่น้องขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นำเด้อพี่น้องเด้อนะคะและที่สำคัญท้ายคลิปพี่น้องท่านใดที่บ่ท่านได้เห็นนะคะพี่น้องบอสโจกับอีหลาหน่อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนเฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนนะคะสวัสดีค่ะ
เสียงคนลือแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกะ แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบคุณนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จ้างดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเชื่อจะน้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโอยบินมาทำมาหากิน ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเท่าพวกอาหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าอีเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลาย เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นอายุ แดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ